เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota ครับ EE10 นะครับเครื่อง 4A นะครับเครื่อง 4E นะครับคันนี้เครื่อง 4E 1300 cc เกียร์ธรรมดา กับราคาสุดคุ้ม 22,000 บาทครับใช้งานกันแดดกันฝนครับราคานี้ภาษี 61 นะครับภาษี 61 ตามนี้เลย ก็ไปทำกันตอนโอนได้ครับเล่มชุดโอนครบใช้เอกสารชุดเดียวชุดโอนเลยไปจด ทะเบียนภาษีกันใหม่ครับ รถบ้านมือเดียวครับคันนี้เป็นรถบ้านครับมือเดียว เจ้าของใช้ถนอมครับไม่ช้ำรถเดิมๆโรงงานเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นพวงมาลัย power ระบบไฟติดครบ ราคานี้ครับสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีมาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย แอร์มีแต่ลมออกนะครับแอร์มีลมออกแต่ไม่เย็นนะครับก็ต้องไปเติมน้ำยาหน่อยครับ ตัวสียังสวยมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นใช้น้ำมันล้วนๆไม่เคยแก๊สครับภาษีขาดเกิน พิกัดดูรถอยู่สระบุรี สนใจสามารถสายตรงถึงผู้ขายได้ครับเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย หลังคาเรียบๆไม่มีพลิกคว่ำไม่มีผุ ห้องเครื่องเดิมๆ 1,300 ครับ 4E ขาหน้าเรียบๆครับไม่มีชนหนักเล่มเอกสารครบ ภายในเบาะผ้าเดิมโรงงานครับมีขาดบ้าง เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้า เบาะหลังไม่ขาดครับมีขาดเบาะหน้า สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ